ขอบคุณนักบอลทุกคนมากๆ ที่ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวันนะ
まだ多分みんなこの悔しさっていうのを心に決めて、えー、本当にこう次のところのステップ、来年、えー、本当にこの悔しさ
ก็ขอให้นักบอลทุกคนนะจำความรู้สึกนี้เอาไว้
やってほしい。
เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วเราแล้วเราพัฒนา
本当に
คุณภาพของการเล่นของเราให้ดีขึ้นไปกว่านี้อีก
みんな
นะครับ
一生懸命やってくれてありがとう。
ขอบคุณทุกคนมากนะครับใน ที่ร่วม ทำงานหนักด้วยกันมานะครับขอบคุณมากครับ หนึ่งสองสาม